อลังการงานสร้างยิ่งแบบว่ายิ่งปีเรื่อยๆนะครับผมวันแมนคอร์ก็ยิ่งเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้แบบได้เห็นไลฟ์อัพศิลปินแล้วแบบดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์อัพในการเฉลิมฉลองปีใหม่วันนี้ไปกับแฟนๆทุกคนเลยเป็นครั้งแรกไหมที่แบบว่ามารบเขาดาวทำวันนี้ครัอันนี้เป็นครั้งที่2ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบว่าทางวันแมนคอได้เชิญพวกเราเต้าอุบลได้มาแบบ เขาดาวด้วยกันอีกหนึ่งปีก็แบบปีที่แล้เรายังตราตึงใจเลยเพราะว่าปีที่แล้วเขาสร้างตำนานไว้ทิ้งเข็มขัดไว้บนเวทีใช่โอ้โหแล้วพี่เจบีก็ไปเล่นแล้วใช่ครั้งที่แล้วนะคือไม่ได้คาดหวังกับพลูว่ามันจะแบบอลังการแต่ผมว่าครั้งเนี้ยมันต้องอลังการกว่าครั้งที่แล้วแน่นอนแสดงว่าเราก็รอดูรอดูเลย แต่พูดที่นี่สวยจริงสวยจริงจริงแล้วก็มีโดรนด้วยมีโดรนขึ้นเป็นเป็นเป็นเตะแบกสอนใช่แล้ววันนี้มีโดรนเป็น10ล้านตัวใช่ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องรอรุ้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงพูดถึงความพิเศษวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์ให้กับแฟนๆได้สนุกมากครับก็จริงๆเรามีแบบสเตจที่แบบว่า แบบยิ่งใหญ่นะฮะที่แบบของวันแป็นคอกแล้ววันนี้ของผมทักตัวผมเองได้เอาเพลงขับใจที่เพิ่งปล่อยออกไปขับใจอยู่ได้อลิอยู่มาเป็นเดบิวต์ที่นี่ที่แรกเอาแล้วของคู่ละไม่ไอ้นี่ไอ้นี่ของนีก่อนเพราะว่าเราจะปิดด้วยสิ่งที่มันใหญ่อ๋อใช่ขอพูดเล็กๆก่อนอ่าแล้วก็เรามีของคู่จะทะเลาะกันได้ชมแน่นอนคู่วันนี้เราเอาเอาเพลงมาด้วยความที่เราคุยกับพี่อู๋ความแบบว่าเราเห็นธีมของ UAT State แล้วก็เราเห็นแบบชุดด้วยเรารู้สึกว่า เราอยากเต้นรำกันบนเวทีซึ่งส่งท้าปีนี้ใ้ขึ้นต้องบอกว่ามันพวกเราสองคนเนี่ยเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบดูเดือดมามากแล้วเะอย่างเงเอารถมาแบบเดือดปั้งปังปั้งงือแตกปีนี้เราขอมาแบบลอเลอยลอยเหงื่อไม่แตกยืนแบบร้องเพลงในฐานะดาราท่านหนึ่งลองดูบ้างแต่ว่าไม่รับปากว่าจะเหนื่อยไหมแต่รับรองว่าทุก ทุกรสชาติแล้วก็อิ่มกับความสุขแน่นอนใช่ไหมไม่ได้เต้นหรอวันนี้เราไม่ได้มีมีเต้นครับมีเต้นแต่เต้นเบาๆโยกๆเป็นอะไรไปเบาๆของผมครับเบาๆของพี่อู๋ก็ยังใหญ่อยู่ดีก็ยังแต่งอยู่ดีใช่มีแบบเยอะหลายแบบหลายอารมณ์มากวันนี้ที่ขนมาแบบมีทั้งแบบว่าไให้คนดูด้วยแล้วก็มีความดุเดือดของแบบพวกเราเต่าหัวรัวด้วยอยากจะให้รีแคปปี2 0งพันสอที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแต่ละคนเลยอัพโหลดก่อนก็เป็นปีของการเรียนรู้ครับแบบโห หลายๆอย่างปีนี้เป็นปีที่ได้เจออะไรเยอะมากในเรื่องแบบทั้งการทํางานประสบการณ์ในเรื่องของทั้งได้ทําอะไรเยอะทั้งการถ่ายแบบเดินแบบการร้องการเต้นได้เจอคนที่แบบว่าเออเก่งๆมากขึ้นแล้วก็เราได้ทําอะไรที่มันแบบยากขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเออว่ะมันสิ่งนี้มันจะทําให้เราเก่งขึ้นแล้วเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างว่าแบบบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ บางทีมันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือว่าบางทีเราพยายามทาให้ดีที่สุดแบบมองสิ่งที่แบบเออบางทีเรามองข้าวไปบางทีเราอาจจะโฟกัสอย่างอื่นมากเกินไปจนแบบลืมโฟกัสสิ่งที่แบบว่าง่ายที่สุดและซิ้โบที่สุดใช่ครับกูร์ลังก็เป็นอีกนปีที่ได้ทําอะไรมันมากหลายรสชาติเลยแล้วก็อ่าผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่โอ้คบทุกรสเลยนะครับแบบว่าสรุปมากมากแต่ว่าโดยรวมมันก็เหมือนที่รถบอกมันได้เติบโตขึ้นเนาะมันได้แบบเรียนรู้ที่จะเริ่มที่จะแบบ ปล่อยวางบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมุ่งเข้าหาธรรมะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มรู้จักที่จะเรื่องจ,จริงๆผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสําคัญมากเลยนะกับการที่แบบว่าอะไรเนี่ยน้องมาต่อพี่อาบน้ําแล้ว <c oughs> <c oughs> มามา มาแบบมาลองทบทวนแล้วัตั้งคําถามตัวเองเยอะเยอะมากขึ้นว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราเราทำอะไรอยู่แล้วก็ทําแล้วมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าผมว่าจริงๆในชีวิตทุกคนเลยไม่ใช่แค่พวกเรานะแฟนขับเองอะไรเงี้ยบางครั้งแบบโฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้โฟกัสสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดจริงจริบตัวเราอะจนเรารู้ตัวอีกทีบางครั้งมันอาจจะแตกสลายไปแล้วอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าปี2 0 2 6ยออยากให้ทำอะไรอยากให้เริ่มเริ่มคุยกับตัวเองเยอะมากขึ้น ได,ได้รู้ตัวเองมากขึ้นได,ได้ลองเลือกตัวเองดูบ้างก่อนแบบจริงๆความรู้สึกของเราก็สําคัญอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวเองซะอย่างเดียว<ม>เออเพราะว่าอะไรไงแล้วก็จะเป็นมนุษย์ที่แบบว้าใช้ชีวิตกับคนอีกหลายคนเนาะ<ม>ก็ไม่รู้แหละไม่ว่าใครจะใช้ชีวิตยังไง2องศอยากให้อยากให้รู้เท่าทันตัวเองแล้วกันผมว่าการรู้เท่าทันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดและผมรู้<ม>สึกว่าเออพอมันได้รู้เท่าทันตัวเองม,มันเหมือนได้โตข,ขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งเลยเลยอาั้งคู่ปีหน้าเราตั้งวางแผนเรื่องงาน ตั้งเป้าหมายอะไรบ้างไหมของเราก็จริงๆมีคุยกันไปบ้างครับมีคุยกันไปบ้างแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรแบบได้เห็นอะไรที่ใหม่ๆใหม่ๆใ,ในปีหน้าแต่เราทาหมดแล้วนะอุย้ยมันยังมีสิ่งที่รู้สึกว่าเรายังไม่เคยทํากับมันแบบจรงิจรงจังเลยการแสดงหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ไม่รู้เอไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคงเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ เป็นโฟกัสแล้วกันเป็นโฟกัสเ,เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งโฟกัสที่จะมอบให้กับแฟนๆแต่ว่าเราติดตามยังไงได้เจอหน้าพวกเราทั้งสองคนแบบไม่หายไปแน่นอนมีผลงานให้ติดตามตลอดทั้งปีแน่นอนครับผมขออนุญาตถามตั้งอยู่แล้วกันเนอะเมื่อวานแฟนก็โผล่ใหญ่มากเลยกันเริ่มแต่บอกผมว่าเจอคนทำไม่ดีด้วยการปล่อยมันกะรู้ว่าแล้วก็เป็คนใกล้ตัวอีเลยแบบมันโดนด้วยเป็นยังไงบ้างกันเรื่องนี้เห็นว่ารู้มานานหรือยาผมว่ามันเกิดขึ้นโอ้ยมันก็มันก็เกิดขึ้นมาสักพักเพิ่งแล้วแล้วก็ไม่ใช่ครั้ร้้งงแแรรกกอะไยเีลว็ มันมันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์หลายครั้งแล้วเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปอย่างบางครั้งอื่นอื่มันเกิดในที่สาธารณะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดในที่ที่มันแบบส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ว่าจะสาธารณะหรือส่วนบุคคลมันเป็นการกระทําที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ชอบด้วยด้วยจริยธรรมด้วยด้วยกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทําไปทําไมอะไรแบบเนี้ยเราเราว่า มันทุกคนมีมีพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่าปล่อยแล้วเปิดมากๆกับการที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไรเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตไปแบบที่เราเป็นต้าอู่อย่างเงี้ยเออแต่พราะพอมันมีแบบทําไมถึงเราว่าเราก็ลงสตอรี่นะอะไรที่มันแบบว่าเปิดแบบออนไลน์หรือว่าอะไรเราค่อนข้างแบบเออแต่ว่ากับการที่แบบว่าทําไมแบบตามมาดูเราอะไรบางครั้งเจอกันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้คือมันมันค่อนข้าง ลุกลำ้ำพื้นที่สุดวไปมากแบบมากเลยคือสมมติว่าคุณแอบ,บฟังว่าตาอูพูดอะไรวะเลยไปคุยต่ออันนี้ผมว่ามันก็แอบบมันก็เยอะแล้วแต่ว่าการที่แบบอยากรู้จนถึงขั้นแบบว่าอัดเสียงเอาไปคุยต่อแล้วก็ส่งต่อในกลุ่มผมว่ามันค่อนข้างทีนะ่จะน่ากลัวม,มันอะลองทุกคนลองคิดดูสิครับว่ามันเป็นไงเช่นแบบวันนี้แม่มเฮ้ยไปอัดเสียงมาพูดนี้ยังไงมัน,ม,นมันก็ค่อนข้าง <laughs> เรารู้แล้วเราก็องเราคุยขนาดนี้เลยเหรอมาเล่าให้ฟังก็ได้ ไม่มันแบบมันมันน่ากลัวว่าคือต่อให้มันเป็นกึ่งทัฟฟิกสเปซมันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้คือคือผมไม่ได้มายืนและมีคอนเซนส์กับไมให้อัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าสมมติผมเดินคุยกับเพื่อนมื่อเดินผ่านมาได้ยินมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคมันมันมัน make sense แต่อันนี้คือตั้งใจและจงใจในการทําอะไรแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราอยากฝากถึงทุกคนแล้วกันว่าอย่างน้อยอยากให้อยากให้ให้รัก ศิลปินของคุณแบบมีขอบเขตแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจก็เป็นศิลปินที่คุณรักนั่นแหละอันนี้เราจับได้แบบขานาดคะขาหรือว่าเราไปเจอหลักฐานอะไรยังไงาโอ้คาเซยิ่งกว่าคาอีกนะใช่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 ใชอใช่ใช่ใช่ใน่ใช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 ่ในะนะนนแต่ว่าช่ใช่ใช่ใก่ใช่ใช่ใช่ใ่ใช่ใช่ ยังเป็นคน<อ>ที่เราเคยเจอบ่อยตามงานะเคยเคยหลายครั้งเลยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนเดียวไปถึงรอบก,ก่อนๆเราก็เจอว่าคนนั้นคนนี้เป็นอะไรแล้วงี่บรางก็จบอกว่าเป็นบ้านในคอนโดก็คือเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วว่าอย่างไรอันนี้ไม่ทราบได้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่ที่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วว่าจะาแล้วเหมือนเราบอกว่าเอาจริงแน่ปีหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวทั้ง่อนอะไรที่พักก่อนอาจจะฟรีหน้าจัดการพร้อมแน่นอนใช่คือ มันต้องมันต้องมีการคุยกันนะครับเพราะว่ามันอย่างไยมันต้องรู้ว่าเจตนาคืออะไรแต่ที่แน่แน่คุณมีเจตนาแน่นอน13นาทีนั้นมันมันมันไม่ใช่แบบบังเอิญอ่ะฉันขอโทษนะฉันบังเอิญกดอัดแล้วก็บังเอิญส่งบังเอิญได้ยินว่าพูดประมาณนี้แล้วก็บังเอิญสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้กับการเเมื่อวานที่ามาี่แจ็พูดอะไรกันแล้วมันมี f แ e กลับมาจากคนเหล่านั้นไหมคะว่าเขาแบบมาขอโทษหรือเขามา ออกแทนแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้เลยครับใช่เพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับเลยเขาพยายามถามสักสามบนาทีเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอย่างไรอ่ะอยากรู้อยากรู้ไม่มีอะไรคุยว่าไปวิ่งสวนเบนไปจอดรถไม่รู้พื้นที่ราชการ<ช>ก็เมาว่าโดนแบบว่าคุณป้าเขาบอกว่าเอ๊ะครับออกมาเลยนะคะไม่มีอะไรเลยคือเมากับเขาใช่คุยกันไปเรื่อยไม่มีอะไรคุยโทรศัพท์คุยไปเรื่อยอะยเงี้ยหมายถึงว่าต้องคุยโทรศัพท์ใช่ครับแล้ววันเนี้ยแอบอัด ก็ผมนั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็แต่คือมันก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมดีๆละคือผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันผมนั่งคุยกับเพื่อนแค่นั้นไม่มมันสาารถทุกคนสามารถได้ยินพี่เดินพี่ได้ยินได้เลยผมพูดจะเอ้ยเอ้ยเอ้ะเอ๊ะอะไรแบบนี้เลยซึ่งประมาณนั้นแหละประมาณนั้นซึ่งเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นซึ่งเขาก็เขาเขาเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นแล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่ได้มาพูดให้ใครฟังก็มันเป็นเรื่องผมคุยกับเพื่อนที่ไม่มีอะไรเลยใช่เอารถให้กำลังใจยังไงบ้างเห็นอย่างนี้แล้วประเด็นของพี่ก็ไม่เจอรับขนาดนี้โอ้ผมก็อยู่ใกล้ๆแล้วผมก็รู้ว่าแบบโอ้มันอันตรายเพราะพี่อู๋มันไม่ใช่ครั้งแรกของเขาคือรู้สึกว่าอย่างที่พี่อู๋บอกมันเป็นสิ่งที่โอเคอย่างเช่นเรา ที่ที่พี่อู๋อยู่คืออาจจะเป็นที่ที่แบบเป็นส่วนแบบแบบพระบิกก็จริงแต่การที่แบบว่าตั้งใจอัดแล้วไปส่งต่อกันในกลุ่มอ่ะแล้วคุยว่าอยากรู้ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรผมว่าอันนี้อาจจะเกินไปแรงอย่างบนเครื่องบินก็มีมีจริจริงๆอันนี้เคยมีอยู่แล้วในตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะแบบย้ายของมันเป็นเรื่องปกติใช่แต่ว่าแบบอย่าอย่าไปอยากรู้อะไรขนาดนั้นเลยผมว่าบางทีมันมันมันไม่ช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณบางทีคุณอยู่บ้านคุยกับครอบครัว อย่างเช่นตอนนี้ถ้าคุณกําลังอัดเสียงอยู่ตุ๊กในตุ๊กตามันก็คือเสียงแมวของผมเพราะว่าผมย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าทาสักเท่าไหร่ครับการแบบว่าแท็ก GPS เอาของมาติดในรถมันอย่าทําเลยมันน่ากลัวก็เดี๋ยวจเจอกันเนาะมีหน้าใช่เพราะว่าผมว่าคือผมสำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเอาชนะหรืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่ห้ามหรือเราไม่เคย ขีดเส้นไว้เลยอ่ะ <c oughs> อึ่งเรารู้สึกว่าเหยียงเราอ่ะการเป็นคนในอินเนอร์คอมมอนเซนส์อะมันควรจะต้องมีผมไม่ไมรเราใช่ต่อให้เราเป็นคนรักกันยิ่งรักกันยิ่งต้องเวทปกันแต่อันนี้คือมันมันไปมากกว่าน,นั้นเราเลยรู้สึกว่าเออถ้าเรา,ถ,า,เราถ้าเราไม่ทําอะไรสักอย่างหรือมันก็จะมีคนทําแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทําได้และเป็นสิ่งที่ฉันทําได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ถือบัตรประชาชนถือพาสปอร์ต ก็ตามผมว่าทุกอย่างมาันคงมีกฎเกณฑ์ของมันแล้วผมเองก็คงต้องใช้กฎเกณฑ์ในการแบบว่ามาป้องกันพื้นที่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีครอบครัวผมมีคนอื่นๆรอบๆตัวผมเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขี่เส้นเราไว้ด้วยถึงแม้ว่าผมจะมีในสานะศิลปินผมเองก็เป็นคนหนึ่งในฐานะลูกคนนึงผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งตามไปบ้านคุณพ่อคุณแม่สะดวกใจหรือเปล่าหรือบางคนที่ทักคุณพ่อคุณแม่เราไปอะ,อะไรอย่างเงี้ยมันเราแค่รู้สึกว่ามันมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัว